สวัสดีครับ สีฟ้าโปรเกรสอุปกรณ์น้ำมันนะฮะ วันนี้เรามีรายละเอียดที่อยากจะเอาเป็นข้อมูลสำหรับตอบท่านลูกค้าที่สอบถามเข้ามานะฮะ ตัวที่มันมีการใช้แล้วก็มีการสั่งซื้อกันบ่อยๆเนี่ย ตัวอุปกรณ์เนี่ยเขาเรียกว่า part ก็คือเป็น ชิ้นส่วนเกี่ยวกับหัวสายสำหรับใช้ในงานน้ำมันนะฮะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัว อุปกรณ์หัวสายเนี่ย ลูกค้าของเราที่สั่งซื้อไปเนี่ยมันก็จะไปใช้งานเป็นลักษณะอเนกประสงค์ทั่วไป อาจจะไปใช้กับงานเคมีงาน วัสดุของเหลวอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจนถึงใช้กับงานท่อน้ำเป็นต้นนะฮะ วันนี้เนี่ยผมอยากเอารายละเอียดภายในของตัวอุปกรณ์มา ให้ดูกันแบบ ชัดเจน เพราะว่าบางท่านเนี่ย อาจจะไม่เคยใช้แล้วก็ไม่รู้ไม่ทราบว่าเราจะต้องสั่งซื้ออุปกรณ์แบบไหนยังไงเพื่อที่จะไปใช้ให้ตรงกับ ลักษณะการทำงานของตัวท่านเอง หรือว่ารายละเอียดที่มันอาจจะมองไม่เห็น อันนี้เป็นภาพที่เรา ปกติเราจะส่งให้ลูกค้าดูเพื่อทำการเลือกว่า ลูกค้าต้องการแบบไหนใช้งานยังไง แต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมก็เข้าใจว่าบางท่านอาจจะมองไม่เห็นส่วนลึกส่วน เว้าภายในว่าตรงนั้นมันเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงชิ้นส่วนเป็นยังไงเพื่อใช้ประกอบในการตัดสินใจพิจารณาเลือกซื้อ วันนี้ก็เลย ดูรายละเอียดพวกนี้นะฮะว่ามันมี รูปลักษณ์ยังไงบ้าง เราไปใช้ยังไงทีนี้ส่วนอื่นๆก็คือเหลือที่วัสดุ หรือ material ที่เราต้องการใช้เนี่ยว่าเราจะเลือกเป็นอะไร ทั้งหมดนี่ ที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะก็ ปกติเราขายเนี่ยมันจะมีวัสดุอยู่สามชนิด ที่ใช้เป็น โครงสร้างของตัวตัวหัวสายหรือว่า part พวกนี้นะฮะ อย่างที่หนึ่งก็คือเป็นตัวอลูมิเนียม ตัวเนื้ออลูมิเนียมเนี่ยจะเป็นตัวที่มันมีราคาถูกที่สุดนะฮะ ถัดไปก็จะเป็นเป็นทองเหลือง แล้วก็เป็นเนื้อสแตนเลส ทั้งสามรายการเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นไปตามชนิดของวัสดุนะฮะ ตอนนี้เนี่ย ผมผมให้ดูเบื้องต้นเป็นเป็นลักษณะเป็นวัสดุตัวที่เห็นนี่นะฮะเป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็นพัด หัว หัวปลั๊กอุดนะฮะเป็น ดี พี ถ้าเป็นตัวในรายการของ รายการสินค้าที่ส่งให้ท่านไปดูเนี่ยก็จะเป็นตัวตัวนี้ฮะ ตัว ดี พี ตัวนี้ฮะเป็นเป็นปลั๊กอุดตัวนี้เนี่ยรายละเอียดข้างในเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะมันจะมีตัวช่วงช่วงคอเว้า เพื่อที่จะไปทำหน้าที่เป็นล็อกกับตัว part ตัวอื่นตัว ตัวนั้นก็อย่างเช่น เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะฮะ เอาเป็นตัวนี้ก็ได้ฮะ ตัวนี้เนี่ย ในชื่อทางการค้าเนี่ยเขาจะเรียกตัวนี้ว่าเป็น ดี ซี ก็คือเป็นดัตปักมันจะเขียนกำกับไว้นะฮะ มองเห็นนะฮะเป็นเป็น ดี ซี ขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็จะมีระบุไว้สมมติว่าตัวนี้เนี่ยไปใช้ยังไงหลักการก็คือตัวที่เป็นลักษณะเป็นเดือยตัวผู้เนี่ยมันจะเป็น ตัวที่สำหรับเข้าประกอบกับตัว ที่มันเป็น coupling อ่าอย่างตัวนี้นะฮะเราเราเราเห็นนะรายละเอียดมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ตัวส่วนที่มันเป็นตัว ตัวเว้าตรงนี้นะฮะก็คือมันจะเป็นตัวที่มันจะมาเข้าบ่า กับหูล็อกหูงับตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นทุกตัวที่ที่ท่านต้องการซื้อไปเนี่ยก็ให้สังเกตอย่างนี้ตัวที่มันเป็น เป็นหูหูล็อกหูงับเนี่ยนะมันก็จะสามารถเข้าได้กับตัววัสดุที่มันเป็น มันเป็น part ตัวอื่นที่เป็นลักษณะเหมือนเดือย อ่าเป็นเป็น ลักษณะของของเป็น ตัวผู้กับตัวเมียเป็น male กับ female นะฮะถ้าเกิดว่าเป็น ในชื่อทาง ที่เขาเขียนกำกับมา ลักษณะตัวถ้าเกิดว่าเราเรา เราใช้ปิดเพื่อป้องกัน ของเหลวที่มันจะเล็ดลอดออกมาเนี่ยเราให้สังเกตดูตัวซีลยางที่อยู่ด้านในนะฮะมันจะมีซีลยางสำหรับ ให้ตัว ส่วนที่เป็น part อีกตัวหนึ่งที่ เข้าไป เข้าไปเข้าไป ไปชนไปยันอยู่แล้วมันก็จะ เวลาเราใช้เนี่ยบางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ามันไอตัวล็อกนี่ทำไมมันปิดยาก งับยากนะฮะในความเป็นจริงเนี่ย เนื่องจากการที่เราใช้งานแรกๆนะฮะ ไอตัวซีลยางพวกนี้มันยังมันยัง มันยังเบ่งยังใหญ่ มันยังไม่มีการยุบตัวหรือว่าสึกหรอ เสื่อมสภาพไปตามอายุการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านใส่ตัวนี้เข้าไปนะฮะจะสังเกตว่ามันต้องต้องเข้าไปไปชนกับขอบของตัวที่มันเป็นตัวตัว ผมเรียกว่าตัวผู้แล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านจะใช้เนี่ยจะล็อกเนี่ยถ้าอยากให้ล็อกง่ายต้องต้องกดมันหน่อยฮะ บางทีลักษณะที่มันอยู่แบบนี้นะฮะมันอาจจะ กดยากไม่มีกำลังเนื่องจากว่า ในความเป็นจริงเนี่ยเรา เราจะยึดติดกับตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยอยู่กับกับกับที่กับแท่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านใช้ฝานี่ปิดก็ก็ใช้ตัวโน้ม กดบีบได้ เต็มกำลังมันก็จะมี มีกำลังที่จะดันเข้าไปได้มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะง่ายแต่ว่าตัวนี้เราเรา เรายังไม่ได้ประกอบมันลอยลอยอยู่กับที่มันก็เลยอาจจะปิดยากนะฮะ อ่าเดี๋ยว ตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูวิธีการใช้แล้วก็ประกอบก่อน ส่วนรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวเรามาว่ากันในคราวต่อไปนะฮะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าท่านสังเกตดูมันจะมีบ่านะฮะมันจะมีบ่าเว้าเพื่อที่จะไปเข้ากับตัว ตัวที่เป็นเป็น coupling นะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีมีหูสำหรับล็อกมีมีมีเดือยที่โผล่ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องไปเข้ากับตัวนี้เวลาประกอบเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะ ล็อกอยู่ในบ่า แล้วมันก็จะเกิดการ ฟิตแน่น นะฮะอย่างนี้เรากดจะปุ๊บนะฮะมันก็จะล็อกได้นะฮะในความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะยากตอนนี้เพราะว่า เราต้องดันดันให้มันให้มัน ให้มันแน่นกว่านี้เพื่อที่จะหน้าสัมผัสเนี่ยจะไปกดกับซีลยางด้านในพอซีลยางด้านในเนี่ย ใช้ไปนานๆมันอาจจะยุบตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ ก็จะปิดง่ายกว่านี้ปิดง่ายแต่ในความเป็นจริงอาจจะ มีการรั่วซึมเล็ดลอดได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านใช้ตรงนี้แล้วเกิดหลวมคอนนะฮะ ก็ ก็สามารถเปลี่ยนซีลยางได้ตัวนี้แกะง่ายๆนะฮะแล้วก็สั่งซื้อตัวนี้ไปเปลี่ยน เนี่ยดึงออกมาแล้วก็เวลาซื้อตัวใหม่เราก็ใส่เข้าไป มันก็จะเป็นซีลตัวใหม่ที่มันจะจะกันพวก ของเหลวที่เราใช้เนี่ยเล็ดลอดออกมาได้ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าท่านใช้ไปเนี่ย เรา เราจะมีอายุการใช้งานเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยก็คือ สมมุติว่าตัวนี้เป็นวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะฮะตัวอลูมิเนียมเนี่ยมีความแข็ง แต่ว่าอาจจะมีความเปราะ แตกได้ง่ายถ้าท่านทำตกหล่นนะฮะหัวสายติดอยู่กับสายแล้วก็ไปตกไปกระแทกกับอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะแตกได้นะฮะนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการเสียหายต้องซื้อใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านอยากใช้งานให้มัน คงทนนานๆก็ระวังเรื่องการตกหล่นนะฮะ สองก็คือ การที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะ แล้วก็ล็อกงับ นะฮะมีหูล็อกงับเนี่ยนะ มันก็จะไปไปไปบาดชิ้นส่วนภายในเนี่ยมันก็จะอาจจะมีรอยเพราะว่าเนื้ออลูมิเนียมเนี่ยมันก็แข็งระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้แข็งเป๊กมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการสึกหรอตรงนี้ไปเรื่อยบางครั้งถ้าเราใช้งานไปนานๆความสึกหรอมันจะอยู่ที่สองส่วนก็คือตรงหูตัวนี้ ส่วนที่มันเป็นหน้าสัมผัสที่มันต้องมากดแนบกับตัวนี้นะฮะมันอาจจะสึกหรอ แล้วมันอาจจะทำให้เรา ปิดแล้วก็ยังมีช่วงว่าง หลวมคอนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านต้องดูแลบำรุงซ่อมรักษากันก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนหูนี้หูนี้มีมีมีจำหน่ายแยกนะฮะเวลาท่านไป ซื้อตัวใหม่ไปนะฮะก็ถอดตัวเดิมที่มันสึกหรอเวลาปิดแล้วอาจจะไม่แน่นเนี่ยแล้วก็ตอกมันมีสลักอยู่นะฮะจะสังเกตเห็นว่า สลักตัวนี้มีมีมีเดือยสองด้านท่านสังเกตดูว่า ฝั่งไหนที่มันเป็นเดือยที่มันเป็นรอยบากรอยแฉกตัวนั้นก็คือทางที่เข้าไปสุดแล้วฮะเวลาท่านจะเอาออกนะฮะก็ต้องตอกตัวฝั่งที่มันไม่มีย้อนออกมามันก็จะ ก็จะถอดออกง่ายแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่พอเปลี่ยนตัวใหม่เสร็จแล้วก็ตอกกลับไปเหมือนเดิมเวลาตอกก็ต้องก็ต้องตอกเข้าทางด้านนี้นะฮะให้มันไปสุดทางโน้น ตอกย้อนกัน ครับตัวที่สึกหรอก็จะเป็นตัวนี้และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นฝั่งนี้นะฮะ ตัวที่เป็นบ่าที่เราต้องกดล็อกเนี่ยตัวฝั่งนี้เนี่ยเวลาเรากดไปไอ้ตัวตัวหู หูล็อกเนี่ยฮะหูล็อกหูงับเนี่ยฮะ มันก็จะมาจะมากด ตัวตัวด้านที่เป็นฝั่งตัวตัวเดือย อ่าตัวนี้ก็จะมีอาจจะมีรอยมีบากมีการสึกหรอมีร่องรอยของการที่มันจะต้องอสัมผัสกัน บางครั้งเนี่ยถ้ามันรอยมันลึกหรือว่ารอยมัน บากมากอะไรพวกนี้นะ มันก็อาจจะทำให้เกิดเป็นช่องว่างแล้วก็ หลวมคอนได้ อพอเวลาหูมันล็อกกับตัวนี้เนี่ยมันหลวมคอนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มีช่องว่างอย่างเงี้ยฮะแล้ว ของเหลว ที่ปกติมันต้องปิดเพื่อที่จะ ไม่ให้มันเล็ดลอดซึมออกมาเนี่ยอาจจะมีแรงดันมากพอที่มันจะทำให้ หน้าสัมผัสที่มันแนบกับตัวซีลยางที่อยู่ด้านในเนี่ย เกิดการมีช่องว่างแล้วก็ทำให้รั่วซึมออกมาได้ สองจุดนี้ก็คือท่านก็ไปสังเกตตัววัสดุอุปกรณ์ที่ท่านใช้นะฮะ ว่ามัน มันมีความ สึกหรอยังไงก็ระแวดระวังแล้วก็อาจจะยืดอายุการใช้งานได้ง่าย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะ เรียนเสนอให้ทางลูกค้าทราบก็คือ ส่วนที่เป็นเกลียวนะฮะส่วนที่เป็นเกลียวเนี่ยโดยปกติแล้วในตลาดบ้านเราเนี่ยมีใช้กันอยู่สองชนิดสองประเภทก็คือเป็นเกลียวหยาบกับเกลียวละเอียด โดยทั่วไปเนี่ย ลูกค้าที่ใช้กันทั่วไปส่วนใหญ่จะเป็นเกลียวละเอียดเกลียวละเอียดคือเกลียว บี เอส พี ในบ้านเราก็คือเกลียวประปาเหมือนกับตาม ท่อประปาบ้านเราทั่วๆไปนะฮะเป็นเกลียวเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าใช้ ลักษณะที่ต้องไปประกอบเข้ากับอุปกรณ์ตัวอื่นที่เป็นลักษณะแบบนั้นก็เลือกเกลียว บี เอส พี ที่เป็น เกลียวละเอียดนะฮะส่วนอีกแบบนึง อาจจะเป็นเกลียวเฉพาะสำหรับ ตลาดบางบางรุ่นบางอย่าง โดยเฉพาะในในในตลาดน้ำมันของบ้านเราเนี่ย เขาจะใช้เป็นเกลียวเกลียวหยาบเป็นเกลียว เอ็น พี พี นะฮะอ่าเกลียวเป็นแบบนี้นะฮะจะสังเกตเห็นว่า มันจะมีร่องเกลียวที่แตกต่างกันตัวเกลียวหยาบเนี่ยร่องเกลียวจะลึกแล้วก็ ฟันเกลียวเนี่ยมันจะใหญ่มันจะหนาความแข็งแรงก็จะมีมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เกลียวหยาบเนี่ยมันก็จะไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการที่มันต้องถอดเข้าถอดออกบ่อยๆกับตัวชิ้นงานใหญ่ๆที่มันต้องมีน้ำหนักมีแรงกดแรงดึงอะไรมาก มันก็เลยต้องผลิตเกลียวขึ้นมาเพื่อให้มันแข็งแรงพอที่จะใช้กับลักษณะงานนะฮะ แต่ว่า บางท่านอาจจะ เดี๋ยว เห็นว่าถ้าเป็นเกลียวหยาบร่องเกลียวใหญ่แล้วก็แข็งแรงกว่าก็จะเลือกเป็นเกลียวหยาบก็แล้วแต่ว่าเราไปใช้งานคู่กับอะไรนะฮะเพราะว่าราคามันไม่ต่างกัน <laughs> ในราคาอุปกรณ์นะฮะราคามันจะเท่ากันก็แล้วแต่ท่านเลือกใช้ให้มันเหมาะสมกับหน้างานนะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยว ขออนุญาตจบการนำเสนอรายละเอียดของตัวอุปกรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะส่วนครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดอย่างอื่นมาให้กับท่านผู้ชมผู้ใช้ได้รับทราบรายละเอียดกันอีกต่อไปนะฮะสำหรับครั้งนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับ